ครับ วันนี้มาดูเมนู หมูผัดตะไคร้นะครับ ตอนนี้เราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไป เริ่มลงมือผัดกัน รอดูนะครับ ตอนนี้เรากำลังเคี่ยวหมูอยู่นะครับ ให้น้ำมันออกมาให้แห้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ หอม ลงไปผัดพร้อมๆกัน เพราะหอมมันจะมีน้ำหวานพอโดนน้ำมันเข้าไปก็ จะทำให้หอมแล้วก็หมูเราก็จะหวานขึ้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากเรา เจียวหอมไปสักพักนะครับ กับน้ำมันที่ออกมาจากตัวหมูนี้เดี๋ยวเราก็จะตามไปด้วย ตะไคร้นะครับ ส่วนพริกแห้งกับใบมะกรูดนี้เดี๋ยวไว้ใส่ตอน ใกล้จะเสร็จนะครับ เดี๋ยวหลังจากเรา เจียวหอมไปสักพักนะครับ กับน้ำมันที่ออกมาจากตัวหมูนี้เดี๋ยวเราก็จะตามไปด้วย ตะไคร้นะครับ ส่วนพริกแห้งกับใบมะกรูดนี้เดี๋ยวไว้ใส่ตอน ใกล้จะเสร็จนะครับ ตอนนี้สีของหอม เริ่มจะนั้นแล้วนะครับเริ่มจะสุกหอมสีสวยแล้ว หลังจากนี้เราก็มาใส่ ตะไคร้นะครับ แล้วก็เจียวไปเลยนะครับใส่หมดเลยนะครับ อืม ตะไคร้โดนน้ำมันแล้วหอมมากเลยครับ หอมสุดๆ หอมสุดๆหอมสุดๆ รอสักพักนะครับ หลังจากตะไคร้ เริ่มสุกเดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกนะครับพริกแห้ง คั่วจนให้หอมเลยครับ รับรองเมนูนี้ อร่อยมากครับ ทุกคนลองทำตามได้นะครับไม่ยาก อ่าเดี๋ยวเราตั้งไว้สักพักนะครับ ให้ตะไคร้มันเซ็ตตัว กับน้ำมัน แต่คนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว จะไหม้นะครับ แต่หมูของเราสีสวยมากเลยนะครับตอนนี้ ใจเย็นๆนะครับทำอาหาร ใจร้อนไม่ได้นะครับ ลองดูครับ อืม สวยสวยสวยหอมน่ากินมากเลยครับ โอ้ยดูสีครับดูสี หอมมากเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้งลงไปแล้วนะครับ แล้วตามความชอบนะครับพริกแห้ง ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากครับเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยครับ เดี๋ยวพริกแห้งก็มาคั่ว ให้พอสุกหอมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะตามด้วยใบมะกรูด โอ้ดูสีครับ อืม ส่วนใครไม่อยากกินพริกก็ไม่ต้องไปเคี้ยวนะครับพริกแห้งในเดี๋ยว เรา เลือกได้นะครับกินเฉพาะหมูกับตะไคร้ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในส่วนของพริกแห้ง จะให้เขากรอบนะครับ แต่เราต้องคนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้นะครับ เดี๋ยวคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี่ รับรองเด็ดเลยครับเมนูนี้ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวพอพริกเริ่ม จะสุกนะครับเราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ ทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับเมนูนี้ แต่หมูนี่แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบหมูสามชั้น ก็เลยจัดหมูสามชั้น นี่ถ้ากล้องไม่มีกลิ่นนะครับ ทุกคนจะรู้มาก รู้เลยว่าหอมมากครับ หอมหอมหอม อ่า นี่เราก็มาลงใบมะกรูดได้เลยนะครับ ใส่หมดเลยใบมะกรูด เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ลงจานนะครับ